ฝากถึงพวกลาวแดงทั้งหลาย ก่อนที่จะคิดว่าจะยึดภาคอีสานภายในสามชั่วโมงนะ ไปดูคุณภาพชีวิตคนลาว ว่าเขาลำบากมากน้อยแค่ไหน ประชาชนลาวนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาบ่ายสาม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาต่อหลังจากที่มนุษย์ถ้ำในสปปลาว คิดจะยึดภาคอีสานภายในสามชั่วโมง อยากให้ไปดูคุณภาพชีวิตคนในสปปลาวก่อน ว่าลำบากยากแค่ไหน กว่าจะได้เงินกว่าจะได้งาน คุณภาพชีวิตต่ำแค่ไหน คิดเรื่องนี้ดีกว่าไหม อย่าไปคิดเรื่องแต่ยึดอีสานยึดอีสานนะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะไปดูคลิปนี้นะครับทุกคน
ເຫດຜົນ ໂຕນີ້ ແຫຼະຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ນັກຮຽນບໍ່ຢາກຮຽນຕໍ່ມັດທະຍົມ ຮຽນໄປເຮັດຫຍັງ ຈົບປະລິນຍາຕີໄປສະໝັກງານກໍເງິນເດືອນລ້ານສາມ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າໂຕນີ້ຫັ້ນຢາກໃຫ້ເບິ່ງເບິ່ງຕື່ມເນາະໃນຄ່າແຮງງານ ແລະ
หดหู่นะครับ
ເພາະວ່າເບິ່ງແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວ ຄ່າຄອງຊີບປັດຈຸບັນນີ້ ຄົນຄົນໜຶ່ງທີ່ເປັນຄົນໂສດຍັງບໍ່ທັນມີຄອບຄົວນີ້ນະ ມື້ໜຶ່ງນີ້ຄ່າໃຊ້ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ແມ່ນໜຶ່ງແສນກີບ ສາມສິບມື້ນີ້ກໍສາມລ້ານນັ້ນແຫຼະເນາະ ຖ້າຖ້າຄູ່ຜົວເມຍນີ້ຄັນເປັນພະນັກງານລັດໝົດສອງຄົນນີ້ ມີລູກມີເຕົ້າເດັກນ້ອຍນ້ອຍໆນີ້ຊິບໍ່ກຸ້ມກິນເລີຍແຫຼະ
ວ່າການຫຼັ່ງໄຫຼອອກນອກປະເທດນີ້ມັນເປັນກົດເກນຂອງການສະໜອງ ຖ້າພວກເຮົາບໍ່ແກ້ໃຫ້ມັນຖືກຈຸດນີ້ເຮົາຍັງຈະສູນເສຍກຳລັງແຮງງານໄປເລື້ອຍໆ ອັນນີ້ຂໍໃຫ້ທ່ານລັດຖະມົນຕີໄດ້ໄດ້ໄດ້ຕອບວ່າຊິແກ້ແນວໃດຊິຂຶ້ນເງິນເดืອນໃຫ້ແຮງງານບໍ່ຫຼືວ່າຊິແນວໃດກໍໃຫ້ວ່າລຳພັງຊິໄປຝຶກນີ້ຄືຊິຍາກແລ້ວນະພໍໄປພຸ້ນເຂົາໄປອອກແຮງງານເປັນແຮງງານດິບເຂົາໄດ້ເดืອນໜຶ່ງສາມສິບລ້ານກີບຢູ່ເກົາຫຼີ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຝຶກອີຫຍັງໄປນີ້ຂໍໃຫ້ທ່ານລັດຖະມົນຕີຕອບໃຫ້ຊັດເຈນຕື່ມຂອບໃຈ
นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือคุณภาพชีวิตของคนในสปปลาว ทำงานหนัก แต่ค่าจ้างไม่คุ้ม หลายคนนะครับยังได้ล้านสาม ล้านสามแสนกีบ ได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อเดือน รายได้วันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท ทำงานทั้งแบกทั้งหาม อ่า คุณดูภาพเห็นไหมครับ หนักแค่ไหน อันนี้คือคุณภาพชีวิตของคนในสปปลาว แทนที่จะมาคิดพัฒนาประเทศ เป็นอาจารย์ เป็นครู เป็นข้าราชการ ยังจะไปคิดเรื่องยึดอีสานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มองไม่เห็นปัญหาในประเทศตัวเอง ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาในประเทศตัวเอง ยังจะไปคิดการใหญ่ อ่าจะยึดอีสานน่ะ วันที่เท่าไหร่นะครับแจ้งให้มันชัดเจน เขาจะได้เตรียมตัวรอไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อีสานเขามีตั้งยี่สิบล้านคนยี่สิบกว่าล้าน ลาวแดงมีแค่ หกเจ็ด ล้านคนจะไปยึดอะไร แค่เขาปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศแล้ว แค่ไม่ส่งสินค้าเข้าไปในลาวหนึ่งวันเนี่ย ก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะครับอย่าไปคิดยุงคิดยึดนะครับ ไม่คิดจะพัฒนาประเทศไอ้เรื่องโง่ๆนะฉลาด รู้หมดนะครับ มาดูอีกนะครับทุกคนนี่คือคุณภาพชีวิต ของสองผัวเมียคนลาว ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยสร้างเนื้อสร้างตัว ทำงานในประเทศไทยนะครับได้วันละห้าร้อย ต่อวัน สองผัวเมีย วันละ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคน อันนี้คือคนลาวอยากมาทำงานที่เมืองไทยเพราะคุณภาพชีวิตการทำงาน มันไม่ได้หนักเหมือนในสปป.ลาวนะครับมันสบายสบาย อ่า อย่างทำงานที่ลาวทุกคนก็เห็นเมื่อกี้ว่ามันหนักแค่ไหน กว่าจะได้เงิน สองพัน กว่าบาท สามพัน บาทต่อเดือน เงินเนี่ยไปรักษาโรคยังไม่ได้เลยนะต้องแบกต้องหามตลอดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูคลิปน้องคนลาวสองผัวเมียนะครับ
คนลาวที่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยได้ค่าแฮงมื้อละเท่าใด
สร้างตัวในประเทศไทย
แล้วก็เฮ็ดเวียกอิหยัง มีหลายๆคนก็ถามพวกเราเข้ามาเนาะ มื้อนี้พวกเราก็สิมาตอบให้เด้อ สบายดี ข้อยเองชื่อว่ากิ่ง ส่วนนี้คือแฟนข้อยลาวชื่อว่าบี้ เฮาสองคนเป็นคู่ผัวเมียที่พากันมาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย พวกเฮาก็พากันมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี้ได้ประมาณ สอง ปีปลายแล้ว สำหรับเวียกที่พวกเฮาเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้ก็คือเวียกอยู่ร้านอาหาร เป็นร้านขายแนวกินแล้วก็ขายน้ำพร้อม อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราตำบลบางวัวเด้อทุกคน ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้เห็นพวกเฮาสองคนก็ทักพวกเฮาได้เด้อ สำหรับค่าแฮงของพวกเฮาสองคนที่ได้ในแต่ละมื้อนั่นก็คือผู้ละห้าร้อย ห้าร้อยนี้ก็คือเป็นค่าแฮงแบบมื้อต่อมื้อเด้อ ก็คือเป็นค่าแฮงแบบรายวันหั้นแหละทุกคน มาเวียกมื้อใดก็ได้เงินมื้อนั้น คันบ่มาก็บ่ได้เงินเพิ่น ก็คือสมมุติว่าเดือนหนึ่งเพิ่นพักสองมื้อสินะ เฮาก็ขาดรายได้ไปแล้วสองมื้อ พวกเฮาสองคนบ่ได้เงินเป็นเดือนเด้อ ในนี้ก็บ่มีสวัสดิการสังคม บ่ได้เงินอิหยังเพิ่มเติมอีกนอกจากนี้ แต่ว่าเพิ่นก็จะเลี้ยงข้าวเนาะทุกคน หนึ่งคาบต่อหนึ่งมื้อ ส่วนว่าค่าใช้จ่ายของพวกเฮาสองคนหลักๆในแต่ละเดือนก็จะมีเป็นค่าห้อง ห้องพวกเฮาก็ได้เช่าเองเด้อ เดือนหนึ่งประมาณ พันเก้าร้อย หา สองพัน ตัวนี้รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟพร้อม นอกจากนี้ก็จะ
นี่แหละครับทุกคนนี่คือสองผัวเมียคนลาวที่ทำงานในประเทศไทย คู่ผัวเมียได้วันละห้าร้อย มากกว่าสี่ร้อยบาทนะครับทุกคน อันนี้คือประเทศไทยเนี่ยมีทั้งงานให้ทำ อ่ามีทั้ง อ่าที่ท่องเที่ยวดีๆนะครับคุณภาพชีวิตมันก็แตกต่างกัน จากในสปป.ลาว นะครับ ทุกคนต้องมองประเทศไทยเนี่ยมองว่ามันเป็นอนาคต ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศไทยมันเป็นเมืองอนาคตสำหรับพี่น้องคนลาว ทุกคนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในประเทศลาว ทำงานเนี่ยสองผัวเมียเนี่ยทำงานสองปีกว่าแล้วนะครับ เก็บเงินได้เยอะสองผัวเมียเนี่ย แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เป็นธรรมดาแหละครับก็ต้องส่งทางบ้านส่งพ่อแม่ส่งครอบครัว อย่างน้อยเราก็มีโอกาส กว่าหลายคนที่อยู่ในสปปลาวที่ไม่มีโอกาสที่จะมาแบบนี้ ยังมีคนลาวอีกจำนวนมากอยากมาทำงานที่ประเทศไทย แต่ไม่มีความสามารถที่จะมาทำงานในประเทศไทยได้ เพราะด้วยค่าใช้จ่าย ค่าทำ เอ็ม โอ ยู ค่าทำพาสปอร์ต ไม่มีเงิน การทำงานในลาวอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันจะเก็บเงินได้ยังไง ทำงานในประเทศไทยวันหนึ่งห้าร้อยบาท ทำงานในลาววันหนึ่งแปดสิบบาท เท่ากับทำงานหกวัน เท่ากับทำงานในลาวหกวัน เท่ากับทำงานในประเทศไทยหนึ่งวัน อันนี้คือข้อแตกต่างกัน ปัญหานี้นะครับ ไม่ต้องมาล้างสมองคนลาวหรอกนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ คนลาวเขารู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริงนะครับ ไม่ต้องไปยกยอ ไม่ต้องใส่ข้อมูลใส่หัวคนลาวหรอกครับ คนก็ยังเชื่อมั่นในประเทศไทยมากกว่า เพราะคนลาวเขาห่วงปากท้องตัวเอง เขาไม่ได้สนใจข้าราชการในลาวบ้าๆบอๆ พวกนี้คือหัวอนุรักษ์นิยม บ้าคอมมิวนิสต์ ถูกล้างสมองไงนะครับ ทุกคนทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ทุกคนจะบอกว่า คุณขยัน คุณอดทน คุณเก็บเงินได้ คุณสามารถช่วยพี่น้องที่ลำบากอยู่ในสปปลาวได้อีกเยอะ รถมอไซค์คุณสามารถซื้อได้ รถยนต์คุณสามารถซื้อได้นะครับ สองผัวเมียนี้เท่ากับวันละ หนึ่งพัน เดือนหนึ่งสามหมื่น อ่า เก็บสักเดือนละสองหมื่น กินหมื่นหนึ่งค่าใช้จ่าย เอาค่าห้องค่าอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม เก็บเดือนละสองหมื่น ปีหนึ่งคุณว่ามันเท่าไหร่นะครับ สองแสนกว่า สองปีนี่สี่แสนกว่านะครับ ในลาวจะทำกี่ปีนะครับ ถึงจะได้หนึ่งแสนบาท ถ้าค่าแรงอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเมื่อกี้ ห้าปีนี้จะได้ไหมหนึ่งแสนบาทไทย นี่ครับ นี่คือข้อแตกต่างนะฮะ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องฝากคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ สบายดี